เสียงระฆังแห่งวิกฤตดังขึ้นแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าสร้างกำลังถูกทำลายจากภายใน และโรงงานที่ผลิตความเชื่อกำลังทำงานตลอดเวลาเพื่อบดขี้ปัญญาให้สิ้นซาก
มันเหมือนกับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง การละครั้งหนึ่ง มีศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ สอนให้มนุษย์เป็นนายของตนเอง สอนให้ใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทาง แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปคำสอนนั้นกลับถูกบิดเบือน สถานที่แห่งปัญญากลายเป็นตลาดแห่งความหวัง และผู้คนถูกสอนให้เชื่อแทนที่จะคิด นี่คือเรื่องราวของสงครามเงียบระหว่างพุทธธรรมกับพุทธพาณิชย์
และในสงครามนี้มีประโยคหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าพูด แต่สะท้อนความจริงที่ซ่อนอยู่ นั่นคือ วัดที่มีรายได้มหาศาล คือวัดที่มีคนเบาปัญญาอยู่เต็มไปหมด ซึ่งนี่ไม่ใช่การดูถูก แต่คือการเปิดโปงกลไกที่เปลี่ยนศาสนาแห่งการตื่นรู้ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมแห่งความงมงาย และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้สำหรับใครที่เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและแจ้งเตือนช่อง khuihaifang เอาไว้ได้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราอาจจะต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย พุทธศาสนาในแบบดั้งเดิมจริง ๆ แล้ว หน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ เป็นศาสนาแห่งความเชื่อ หรือศาสนาแห่งปัญญา
เป็นศาสนาแห่งปัญญาอย่างต้องไม่สงสัยเลยครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครเป็นนักเชื่อ แต่ทรงสอนให้เป็นนักคิด เป็นนักทดลอง
นักคิดนักทดลอง
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่สุดคือหลักกาลามสูตร ที่เปรียบเสมือนปฏิญญาแห่งการไต่สวนอย่างเสรี สอนว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย
แม้ว่าจะอยู่ในคัมภีร์
ๆ ถูกต้อง แม้จะอยู่ในคัมภีร์ หรือฟังมาจากครูบาอาจารย์ที่เคารพก็ตาม พระองค์ใช้คำว่าเอหิปัสสิโก คือจงมาดูเอง มาพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน
แปลว่าบรรยากาศในวัดสมัยพุทธกาลก็คงจะแตกต่างจากภาพที่เราเห็นในปัจจุบันมาก ที่คนเข้าไปแล้วต้องสงบเสงี่ยม ไม่กล้าถามอะไร
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วัดในสมัยพุทธกาลเปรียบได้กับมหาวิทยาลัย เป็นศูนย์กลางทางปัญญาที่ซึ่งการถกเถียง การตั้งคำถามคือเรื่องปกติธรรมดา
คือเข้าไปถกเถียงกันได้เลย
ได้เลย พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกโต้เถียงกับนักปรัชญาจากสำนักคิดอื่นเป็นประจำ ไม่เคยมีการบอกว่า อย่าถามเยอะศรัทธาไว้ก่อนเลย
แล้วจากจุดที่เป็นมหาวิทยาลัยทางปัญญา มันเดินทางมาสู่จุดที่หลายคนเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งความหวังได้ยังไง ที่มีแพ็กเกจทำบุญ มีการขายโชคลาภขายการแก้กรรม มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง
มันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่กินเวลายาวนานและซับซ้อน เริ่มจากยุคหลังพุทธกาล วัดเริ่มทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน
เป็นโรงเรียน เป็นโรงพยาบาล
ใช่ ซึ่งก็ยังเป็นบทบาทที่ดีอยู่ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในยุคศักดินา เมื่อวัดกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เครื่องมือทางการเมือง
รัฐหรือผู้มีอำนาจใช้วัดเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครอง การสร้างวัดให้ใหญ่โตโออาก จึงหมายถึงการแสดงแสนยานุภาพของรัฐนั้นๆ ความศักดิ์สิทธิ์เริ่มถูกนำมาใช้แทนที่ปัญญา
พออำนาจกับความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทนที่ปัญญา แล้วพอมาเจอกับยุคสมัยใหม่ที่เงินเป็นใหญ่ มันก็คงไปกันใหญ่เลยสินะ
ใช่เลย นั่นคือจุดแตกหักที่ทำให้วัดหลายแห่งกลายเป็นองค์กรธุรกิจเต็มรูปแบบ มีการสร้างแบรนด์ มีการตลาด มีเป้าหมายยอดบริจาค มีสินค้าและบริการทางความเชื่อครบวงจร
พุทธธรรมก็เลยค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยพุทธพาณิชย์
อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจมากว่าทำไมวัดในยุคหลังจึงต้องสร้างให้ยิ่งใหญ่ อลังการ มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังสถาปัตยกรรมเหล่านั้น
มีนัยยะทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมาก สถาปัตยกรรมขนาดมหึมา อย่างโบสถ์หรือวิหารที่มีเพดานสูงลิ่ว มันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้มนุษย์ที่เดินเข้าไป รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียว
ทำให้เรารู้สึกอ่อนแอ
ใช่ อ่อนแอและต้องการที่พึ่งพิงทางจิตใจ เมื่อเรารู้สึกเล็กน้อย เราจะพร้อมยอมจำนนต่ออำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งเป็นสภาวะที่เปิดรับความเชื่อง่ายขึ้น
เป็นการสร้างสภาวะทางจิตใจที่เอื้อต่อการยอมรับความเชื่อ โดยไม่ตั้งคำถาม แล้วสภาวะนั้นมันเชื่อมโยงกับเรื่องรายได้ของวัดได้อย่างไร
มันเชื่อมโยงโดยตรงเลย เพราะเมื่อคนรู้สึกอ่อนแอและต้องการที่พึ่ง เขาก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อซื้อความหวังและความสบายใจ โครงสร้างรายได้ของวัดยุคใหม่จึงตั้งอยู่เป็นสองเสา ความกลัวและความหวังของมนุษย์
ความกลัวและความหวัง
การแก้กรรมคือตัวอย่างของการค้าขายความกลัวที่ชัดเจนที่สุด
ทั้งที่จริง ๆ แล้ว หลักเรื่องกรรมในพุทธศาสนาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
ไม่ใช่เลย กรรมในทางพุทธศาสนาคือเจตนาในการกระทำปัจจุบัน ไม่ใช่พลังลึกลับจากอดีตชาติที่ต้องใช้เงิน หรือพิธีกรรมไปลบล้าง
แล้วที่พระพุทธเจ้าสอนจริง ๆ คืออะไร
พระพุทธเจ้าสอนชัดเจนว่า กรรมที่ทำไปแล้วต้องรับผล ไม่มีใครมาช่วยให้พ้นได้ ทางเดียวคือเผชิญหน้ากับผลนั้นด้วยสติและปัญญา แต่การขายแพ็กเกจแก้กรรมมันง่ายกว่า และทำเงินได้ดีกว่ามาก
นั่นคือการขายความกลัว แล้วการขายความหวังล่ะ
ก็คือเรื่องวัตถุมงคล พระเครื่อง ตะกรุด หรืออะไรก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ทั้งที่ในสมัยพุทธกาลไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี เพราะแก่นคำสอนคือ อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่พึ่งพาสิ่งของภายนอก เมื่อคนเชื่อว่ามีพระเครื่องแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย เขาก็จะประมาท ไม่พัฒนาสติของตัวเอง เพราะคิดว่ามีตัวช่วยแล้ว
ฟังดูแล้วเหมือนสมองของคนเรามีจุดอ่อนที่กลไกเหล่านี้เข้าไปทำงานด้วยได้พอดี ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมีคำอธิบายเรื่องนี้ไหม
มีคำอธิบายที่ชัดเจนมาก หลักการแรกคือ ความเกลียดการสูญเสีย หรือ loss aversion คนเรากลัวการสูญเสียมากกว่าชอบการได้รับ
หมายความว่ายังไง
ที่ดูเหมือนเสียในระยะสั้น
แต่การไปขอพรบนบาน มันใช้เวลาสั้น รู้สึกดีทันที คนส่วนใหญ่จึงเลือกทางที่รู้สึกว่าเสียน้อยกว่าในปัจจุบัน
แล้วก็ยังมีเรื่องของผลลัพธ์ที่ต้องรอคอยด้วย
ถูกต้อง นั่นคือหลักความลำเอียงต่อปัจจุบัน หรือ present bias คนเรามักจะให้ค่ากับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ได้ในทันที มากกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องรอคอยในอนาคต
การทำบุญแล้วได้ใบอนุโมทนาบัตร ได้คำอวยพร มันรู้สึกดีทันที
ใช่เลย มันให้ความรู้สึกดีทันที แต่การฝึกสมาธิเพื่อพัฒนาปัญญา ผลลัพธ์มันอยู่ไกลตัวมาก เลยไม่น่าดึงดูดเท่า
ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจะสำคัญมาก คือการทำตามๆกันไป
นั่นคือ หลักฐานทางสังคมหรือ social proof พฤติกรรมของมนุษย์ที่มักจะทำตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ เมื่อเห็นคนแห่กันไปวัดดังวัดไหน ก็จะรู้สึกว่าวัดนั้นต้องมีดีจริง เลยไปตามกัน
ทำให้วัดที่ดังอยู่แล้วยิ่งดังขึ้นไปอีก
ถูกต้อง ดึงดูดเงินบริจาคได้มากขึ้นไปอีก ในขณะที่วัดที่เงียบสงบ ซึ่งอาจจะสอนธรรมะที่แท้จริง กลับไม่มีใครสนใจ มันคือวงจรที่เสริมแรงตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
พอเอาทุกอย่างมาประกอบกันทั้งจิตวิทยา สถาปัตยกรรม และเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มันก็เห็นภาพชัดขึ้นมากว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นระบบที่ถูกออกแบบมาอย่างดี ที่เรียกว่าโรงงานผลิตคนเบาปัญญา นี่มันมีกลไกอะไรบ้างที่ทำงานประสานกัน
กลไกแรกที่ทรงพลังมากคือ ระบบพิธีกรรมล้นสมอง การให้คนทำอะไรซ้ำๆโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจความหมาย
อย่างเช่นการสวดมนต์
ใช่ การสวดมนต์เป็นภาษาบาลีที่ไม่รู้คำแปล การกราบไหว้ซ้ำๆ การเดินเวียนเทียน เมื่อทำแบบนี้บ่อยๆ สมองจะเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์อีกต่อไป มันคือการฝึกให้เชื่อง ไม่ใช่การฝึกให้ตื่นรู้
เหมือนเป็นการสะกดจิตเบาๆ ให้สมองหยุดทำงานไปชั่วขณะ ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกัน แล้วกลไกที่สองคืออะไร
คือ ระบบครูไม่ให้ถาม หากใครลองตั้งคำถามที่ท้าทายความเชื่อหลักในวัด เช่น ทำไมต้องสร้างเจดีย์ด้วยทองคำ ทำไมต้องบริจาคเงินเยอะๆ บุญถึงจะเยอะ
จะโดนมองว่าไม่ดี
ใช่ คำตอบที่ได้มักจะเป็นการทำให้ผู้ถามรู้สึกผิด เช่น อย่าถามเยอะศรัทธาไม่พอ หรือเป็นเรื่องลึกลับ อย่าเอาตะกะมาจับ นี่คือการใช้อำนาจปิดปากผู้เรียน ซึ่งตรงข้ามกับแนวทางของพระพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิง
เท่ากับว่า ใครที่คิดเยอะตั้งคำถามจะถูกมองเป็นตัวปัญหา กลไกต่อไปก็คงจะเกี่ยวข้องกัน
ใช่ มันคือระบบรางวัลลงโทษผิด ระบบนี้จะให้รางวัลกับคนที่เชื่อฟังและบริจาคเยอะ ด้วยการยกย่องว่าเป็นคนดี มีบุญ แต่จะลงโทษคนที่สงสัยหรือตั้งคำถาม ด้วยการตีตราว่าเป็นคนบาป ไม่มีศรัทธา
คนที่ถามว่าทำไมต้องสร้างพระราคาร้อยล้านจะถูกมองว่าไม่ดี
ในขณะที่คนบริจาคเงินโดยไม่ถามจะได้รับการเชิดชู ผลลัพธ์คือคนฉลาดถูกผลักไสออกไป เหลือแต่คนที่คล้อยตามง่ายอยู่ในระบบ
แล้วคนที่อยู่ในระบบก็จะถูกป้อนด้วยกลไกที่สี่
ถูกต้อง นั่นคือ ระบบขายความหวังลมๆแล้งๆ ระบบนี้จะสอนให้คนพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุภายนอก แทนการพึ่งพาปัญญาและการกระทำของตัวเอง
อยากรวยให้ไปขอพร อยากหายป่วยให้ไปดื่มน้ำมนต์
ใช่เลย อยากมีลูกให้ไปลูบท้องช้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยิ่งคนไปวัดบ่อยเท่าไหร่ สมองส่วนที่ใช้ในการแก้ปัญหากลับยิ่งฝ่อลงเพราะไม่ได้ถูกใช้งานเลย
มาถึงกลไกสุดท้ายที่น่าจะอันตรายที่สุด
อันตรายที่สุดจริง ๆ นั่นคือระบบบูชาความโง่ มีการสร้างวาทกรรมและวัฒนธรรมที่ต่อต้านปัญญาโดยตรง
อย่างเช่นที่บอกว่าคิดเยอะแล้วฟุ้งซ่าน
ใช่เลย หรือความไม่รู้คือความสงบสุข หรือคนฉลาดมักกิเลสเยอะ นี่คือการทำลายรากฐานของพุทธศาสนาอย่างถึงแก่น เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าปัญญาคือแสงสว่างที่สำคัญที่สุดในการดับทุกข์
พอจะนึกภาพตามออกเลย มีกรณีศึกษาที่เห็นผลลัพธ์ของ ห้า กลไกนี้แบบชัดๆ บ้างไหม
มีกรณีของคุณป้าสมใจเป็นตัวอย่างที่น่าสลดใจมาก เธอไปวัดทุกวันมาตลอด สี่สิบ ปี ท่องบทสวดได้ขึ้นใจ บริจาคเงินไม่เคยขาด
แต่พอชีวิตเจอบททดสอบจริง
ลูกชายถูกหลอกให้ลงทุนสูญเงินไป ห้าแสน บาท สิ่งแรกที่เธอทำคือไปบนบานศาลกล่าว ขอให้ได้เงินคืน แทนที่จะไปแจ้งความดำเนินคดี
ๆ ไม่ได้ใช้กระบวนการทางกฎหมาย แต่เลือกใช้ความเชื่อ
ใช่หรือตอนที่หลานสาววัยรุ่นตั้งท้องก่อนแต่ง เธอก็เลือกที่จะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้หลาน แทนที่จะเข้าไปพูดคุยให้คำปรึกษาและหาทางออกร่วมกัน
แล้วเรื่องสามีที่ป่วย
ที่หนักที่สุดคือตอนที่สามีป่วยเป็นเบาหวาน เธอกลับให้สามีดื่มน้ำมนต์เป็นหลัก แทนที่จะพาไปพบแพทย์และควบคุมอาหารอย่างจริงจัง
ฟังแล้วน่าเศร้ามาก คำถามสำคัญคือ สี่สิบ ปีที่เธอเข้าวัด มันทำให้เธอฉลาดขึ้น หรือกลับทำให้อ่อนแอลง
คำตอบมันชัดเจนอยู่ในผลลัพธ์ของการกระทำ ระบบที่เธอเข้าไปอยู่ตลอด สี่สิบ ปี สอนให้เธอหนีปัญหาด้วยความเชื่อ แทนที่จะเผชิญหน้าและแก้ปัญหาด้วยปัญญา นี่คือผลผลิตที่แท้จริงของโรงงานที่ว่ามา
สถานการณ์ดูน่าสิ้นหวังมาก แล้วแบบนี้ทางออกคืออะไร เราควรจะเลิกเข้าวัดกันไปเลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลย ทางออกไม่ใช่การเลิกไปวัด แต่คือการไปวัดแบบมีสมอง หรือไปวัดอย่างมีปัญญา
สิ่งสำคัญคือเราต้องแยกให้ออก
ใช่ ต้องแยกให้ออกระหว่างธรรมะแท้กับธรรมะปลอมที่ถูกนำมาเสนอขาย
ธรรมะแท้กับธรรมะปลอมมันต่างกันอย่างไร
ธรรมะแท้จะนำไปสู่การเห็นความจริง มีสติและเกิดปัญญา เป็นเรื่องของการลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเอง ส่วนธรรมะปลอมจะเน้นให้ใช้ศรัทธาแทนการคิด เน้นพิธีกรรมแทนความเข้าใจ และเน้นการเชื่อฟังแทนการใช้วิจารณญาณของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นการปฏิวัติตัวเองเพื่อกลับไปหาธรรมะแท้ เราควรจะเริ่มจากตรงไหน
มี สี่ ขั้นตอนที่เราทำได้ทันที ขั้นแรก เปลี่ยนความตั้งใจ ก่อนจะไปวัดให้ถามตัวเองว่าเราไปเพื่ออะไร
เปลี่ยนจากการไปเพื่อขอเป็นไปเพื่อเรียน
ถูกต้องไปเพื่อเรียนรู้วิธีที่จะช่วยตัวเอง ไม่ใช่ไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย
เริ่มจากการปรับเปลี่ยนเป้าหมายภายในตัวเองก่อน
ใช่ ขั้นที่ สอง เปลี่ยนวิธีการปฏิบัติ แทนที่จะทำพิธีกรรมต่างๆ อย่างไร้สติ ให้ทำทุกอย่างด้วยความเข้าใจและความหมาย
อย่างเรื่องสวดมนต์
แทนที่จะสวดมนต์โดยไม่รู้คำแปล ลองหาเวลาศึกษาความหมาย แล้วใช้บทสวดนั้นเป็นเครื่องเตือนใจในการดำเนินชีวิต แทนที่จะไหว้พระเฉยๆ ก็ให้ใช้เวลานั้นทบทวนการกระทำของตัวเองในวันที่ผ่านมา
แล้วการมีปฏิสัมพันธ์กับพระสงฆ์ล่ะ ควรจะเปลี่ยนไปด้วยไหม
ควรอย่างยิ่ง นั่นคือขั้นที่ สาม เปลี่ยนการปฏิสัมพันธ์กับพระ กล้าที่จะถามคำถามที่สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนมุมมอง พระก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ศึกษาธรรมะ ไม่ใช่ผู้อย่างรู้ทุกสิ่ง
อย่าเชื่อทุกคำพูดโดยไม่ไตร่ตรอง
ใช่ ถ้าเจอพระรูปไหนที่ห้ามถามหรือตอบคำถามไม่ได้แล้วโกรธ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าท่านอาจจะยังไม่เข้าใจพุทธธรรมที่แท้จริง
และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
คือ เปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดของการเข้าวัด เปลี่ยนเป้าหมายจากการไปเพื่อหนีปัญหาชั่วคราว ไปหาความสบายใจแค่ไม่กี่ชั่วโมง ให้การไปเพื่อเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เปลี่ยนจากการหาความสุขฉาบฉวย เป็นการสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง
สรุปแล้วสิ่งที่ควรทำเมื่อไปวัดก็คือ ศึกษา สังเกต ถาม และคิดวิเคราะห์ ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ อย่าเชื่ออะไรง่าย ๆ อย่าทำตามโดยไม่คิด และที่สำคัญที่สุดคือ อย่ากลัวที่จะถาม
ถูกต้องทั้งหมด ประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ แก่นแท้ที่พระพุทธเจ้าสอนคือให้เราเป็นนักคิด ไม่ใช่นักเชื่อ แต่วัดหลายแห่งในปัจจุบันกลับทำงานด้วยกลไกที่ตรงกันข้าม
แต่การไปวัดต่างหากที่กลายเป็นเหตุผลให้เราต้องไปอย่างฉลาดขึ้น เพื่อเป็นชาวพุทธในแบบที่พระพุทธเจ้าต้องการ
คือเป็นผู้ที่กล้าคิด กล้าถาม และใช้ปัญญาเป็นที่พึ่งของตนเองอย่างแท้จริง
หยุดเป็นคนไปวัดแบบเบาปัญญา เริ่มเป็นคนไปวัดแบบมีปัญญา
หยุดเชื่อทุกอย่าง เริ่มคิดทุกอย่าง หยุดพึ่งพิง เริ่มพึ่งตนเอง นี่คือหนทางเดียวในการกอบกู้คำสอนที่แท้จริงให้กลับคืนมา
khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องไม่พลาดความคิดดีๆ